เรื่องราวน่าฟัง เรื่องราวน่าดู มาฟังมาดู นิทานตื่นนอน
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ มีนางเงือกน้อยโผล่ขึ้นมาจากน้ำทะเล
เขาโผล่มาจากใต้น้ำเพราะเขาจะมามองมนุษย์ที่มาทะเล
เอ๊ะ แล้วมนุษย์ทำอะไรอยู่ ทำไมนางเงือกถึงต้องดูด้วย
มนุษย์หาหอยทาก
โห ต้องมาหาหอยทากกันที่ทะเลเลยเหรอเนี่ย แล้วนางเงือกได้ทักทายกับมนุษย์ไหมเอ่ย
ไม่
นางเงือกคงรู้สึกไม่ปลอดภัยกับคนแปลกหน้าสินะ
นางเงือกน้อยเขาก็ว่ายน้ำไปก็เจอฉลาม ฉลามก็บอกว่า
บอกว่าอะไรนะคะเอมิลี่
เฮ้ย เจ้าหนูอะไรอยู่ตรงนี้นี่นะ เข้าไปบอกเขา เขาก็บอกนางเงือกว่า นางเงือกเจ้าหนูมาอยู่บ้านฉันได้ไหมจ้านางเงือกเขาก็เชื่อความจริงเขาจะเอามากิน เขาก็ มากินแล้วก็สลบตายเลย ค่ะ
เป็นเพราะนางเงือกไว้ใจปลาแปลกหน้าก็เลยตาย เอ แต่ทำไมตายคู่ล่ะ
นางเงือกก็เลยกลายเป็นนางฟ้า พอเขากลายเป็นนางฟ้าใช่ไหมคะเขาก็บินขึ้นไปบนท้องฟ้าค่ะ
ด้วยความดีที่ทำไว้เลยได้เป็นนางฟ้า แล้วก็บินขึ้นไปบนฟ้า ว่าแต่ไปทำอะไรบนฟ้าล่ะ
นางฟ้าขึ้นไปดูเรนโบว์ เขาไปดูเรนโบว์เสร็จเขาก็ ไปอวกาศเขาไม่ใส่หมวกกันน็อกเพราะว่าเขาเป็นนางฟ้าที่พิเศษเขาก็เลยไม่ใส่หมวกกันน็อกเขาก็เลยลอยบนท้องฟ้าให้ได้เขาไม่ต้องการบินเลยเขาก็จะลอยลอยลอยบิน บนอวกาศเลยค่ะ
ถ้าออกไปนอกโลกแบบนี้น่าจะเป็นนางอวกาศแล้วล่ะ แล้วอวกาศมีใครอยู่ไหมคะ
ไปเจอกับตัวเอเลี่ยนค่ะ
เอเลี่ยนแปลกหน้าจะไว้ใจได้ไหม
เอ เลี่ยน นางฟ้าก็เลยพาเอเลี่ยน ไปที่โลกของนางฟ้าค่ะ
จะดีเหรอนางฟ้า ยังไม่รู้จักกันดีเลย ให้เอเลี่ยนมาทำอะไรในโลกเราล่ะ
เขาก็คุยเล่นกันค่ะแล้วเอเลี่ยนก็เอา ขนมจากยานอวกาศมาให้นางฟ้ากินค่ะ
เอเลี่ยนก็ใจดีนะ
เอเลี่ยนอยากกลับไปบ้าน เอเลี่ยนบอกนางฟ้า นางฟ้าก็พาไปส่งที่บ้าน
เอเลี่ยนมาไวไปไวมาก และนางฟ้าก็เป็นเพื่อนที่ดี ไม่บังคับเพื่อน แถมพาเพื่อนไปส่งถึงบ้านอีก เมื่อถึงเวลาบอกลาก็ต้อง
บายบาย
การบอกลานี่เป็นเรื่องที่น่าลำบากใจจริงๆ แล้วทีนี้นางฟ้าเขาจะทำยังไงต่อไปล่ะ จะกลับมาที่โลกไหม
เขาก็ นางฟ้าเขาก็กลับบ้านตัวเองเขาก็ นอนแล้วเขาก็นอนไม่หลับเขาฝันเป็นผีเขาฝันแล้วก็ดูน่ากลัวก็เลยบอกเอเลี่ยนไป มาที่บ้านฉัน มาที่บ้านเราอีกครั้ง
แต่เอเลี่ยนเพิ่งกลับไปเองนะ
ใช่ค่ะเพราะว่านางฟ้าไม่รู้ว่าจะทำไงว่าจะให้หายกลัวแล้วก็เอเลี่ยนรู้เพราะว่าเราต้องห่มผ้า ผีจะได้ไม่ดึงขาเรา ถ้าเราฝันเป็นผี ผีก็จะมาจริงค่ะ
อีฟยังไม่ค่อยเชื่อในสิ่งลี้ลับ เอเลี่ยนไม่มาจะทำยังไง
นางฟ้าก็เลยไปอยู่ที่บ้านเอเลี่ยนแทนค่ะ
ถ้าไปอยู่บนอวกาศ ผีก็ไม่น่าจะตามไปหลอกได้นะ นางฟ้าไม่มีเพื่อนคนอื่นเลยเหรอ
นางฟ้าทุกคนเก็บกระเป๋าแล้วก็ไปเลยไปพร้อมๆกัน
อ้าว แล้วนางฟ้าคนอื่นตามไปทำไมล่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะคิดถึงคนที่ไป นางฟ้าคนหนึ่งที่ไปค่ะ
ทีนี้นางฟ้าที่เคยเป็นนางเงือกก็จะได้นอนหลับสบายๆสักที โดยที่มีเพื่อนนางฟ้าและเพื่อนเอเลี่ยนอยู่ข้างๆ การมีเพื่อนนี่ดีจริงๆ ว่าแต่
แล้วนางฟ้าทั้งหมดจะอยู่บนอวกาศได้ไหมนะ
มาเล่นเกมจับคู่ภาพเหมือนกันดีกว่า ดูดีๆ ว่าภาพนางเงือก อยู่หมายเลขไหน คิดออกไหมเอ่ยว่าภาพนางเงือกอยู่หมายเลขไหนจำได้ไหม ถูกต้อง ภาพนางเงือกอยู่หมายเลข1และหมายเลข7ตั้งใจดูให้ดีๆนะ ภาพของผีอยู่หมายเลขไหน ตอบได้ไหมเอ่ยว่าภาพของผีอยู่หมายเลขไหน ถูกต้อง ภาพผีอยู่ที่หมายเลข2และหมายเลข8เก่งมากเลยทุกคน นิทานเรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อนะ